สิบแปดบวกโลกสวยเหมาะเชิญ คุณแม่ขาย เอ็ม ร้อยห้าสิบอยู่ค่ะเพื่อนๆ
เหนื่อยไหม เย็นเจี๊ยบเลยเห็นไหมเขามาทำแล้วไง
นี่คือการดูแลลูกค้าของคุณแม่นะคะเพื่อนๆ
ถ้าไม่รู้ อุ้ยเฮียผู้ขายของ ทางลากเย็ด
เห็นไหมคะ ลูกค้าก็จะชอบคุณแม่มากเลยค่ะในย่านซอยสามัคคีซอยสามนี้นะคะ ทางย่านปากเกร็ดไม่มีใครรู้จักคุณแม่ที่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะคุณแม่ เพื่อนๆ
นี่ถ้ามีพวกง่ายๆจะมีลูกเป็นกระเทยนะ
คุณแม่กำลังคุยกับลูกค้าอยู่อะค่ะ
โคตรเป็นละเฮียเลยอะไร เย็นเย็นเพราะทำเมื่อวานนี้เสียไปพันกว่าบาท
เย็น เย็น
อยู่ในเว็บเรียกช่างในเว็บ
เห็นไหม คุณแม่เขาใส่ใจลูกค้ามากเลยค่ะ จ่ายเงินพันหนึ่งซ่อมตู้เย็นเพื่อให้ เอ็ม ร้อยห้าสิบขวดนี้เย็นให้กับลูกค้า เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่คือตัวอย่างนะคะสำหรับแม่ค้าที่ดีนะคะ
ได้ จ้า มึงเลิกได้แล้วไอ้นุกมึงเลิกนี่
แม่ กล้วยโอ๊ยกล้วยช่วยพี่เลยลูกกล้วยช่วยพี่เห็นไหม
นี่อ่ะอย่า อย่าไปพูดกันเหลือเกินอ่ะ
เอาเลยกล้วย คุณแม่ตีพี่นุกค่ะ น้องกล้วยก็เลยช่วยกล้วยมึงกัดผิดที่แล้วลูก เพื่อนๆคะเห็นไหมน้องหมาก็น่ารักช่วยน้องช่วยพี่นุกกี้อะค่ะเนาะ คุณแม่หิวข้าวไหมคะเดี๋ยวเอาเอาไหมเอาจานหรือเปล่า
กูกินกาแฟอยู่
โอเคค่ะคุณแม่ค่ะหนูไม่เสือกแล้วค่ะ วันนี้น้องก็จะได้หลายคลิปเลย
กูเหนื่อยใจเหนื่อยกับมึงไหวรู้เมื่อไหร่มึงจะเลิกกับกูวะนี่
ไม่เลิก
มึงไปนอนไปกูยอมเหนื่อยไป
แม่เวลาหนูไม่ออกมาช่วยแม่ก็บ่น
ไป เออมึงมึงออกมาช่วยกูกูละหายเหนื่อยแต่ตอนนี้กูกรุณามึงไปนอนไป
เวลาเวลานุกนอนมากไปแม่ก็บ่นแม่จะเอาอะไรกับนุกอีกอะคะคุณแม่
ไม่เอาหรอก
เดี๋ยวอีกประมาณอีกทีหนึ่งนุกได้เงินก้อนเดี๋ยวหนูจะเอามาให้คุณแม่นะคะ
ต้องการให้นอน กูรอมึงกูก็ตายนะไปไปนอนแล้วจะได้เอาเงินเข้าธนาคารให้พี่นอม
โอเคค่ะ คุณแม่รักคุณแม่แม่อย่าโดนบุหรี่ค่ะนุกเป็นห่วงคุณแม่ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวขอพี่นุกห้ามให้คุณแม่อย่าดูดบุหรี่ก่อนค่ะ
กูเชื่อมึง กูเชื่อชิบหายเลย
โอเคค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายแม่บ๊ายบายแฟนคลับหน่อยแล้ว
ขนาดผัวกู ห้ามกูกูยังบอกเลิกบุหรี่เลิกผัวกูเลิกผัวดีกว่าเห็นไหม
มาบอกบ๊ายบายแฟน เอฟ ซี หน่อยสิ
บ๊ายบายจ้าขอบคุณนะที่ตามใหม่คลิปแม่เทพอ่ะ
แต่ โอเคเนาะถึงว่าคุณแม่จะหลอกเลิกผัวยังไงคุณแม่ก็ยังรักคุณพ่ออยู่นะคะ <laughs> เลิกดูเลยคราวนี้ เย้ดีใจมากเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายค่ะ ลาก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะคุณแม่ love you.